อ่า ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้นะ วันนี้เนี่ย เป็นเอ่อเราห่างหายจากรายการนี้มันนานมากๆเลยนะ ก็คือ พี วี พี อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะทุกคน เราห่างหายจากแบบว่านะทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็มีแขกรับเชิญนะครับทุกคน ก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะทุกคน ก็ คนคนนี้เองเนี่ยเนี่ยดูผู้คนดูเนี่ยเนี่ยโอ้ย ชื่อชื่อเห็นเนี่ยก็แบบว่าน่าเกรงขามแบบโอ้โหดูอวตารของเขาสิ เอ่อแนะนำตัวหน่อยครับช่องมาจากช่องอะไรครับเนี่ย
มาจากช่องแซคคุงครับผม
อุ้ยวัน
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
โอ้ครับครับโอ้โหเราจะมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็ จะมาหนึ่งหนึ่งกับ คนดังคนหนึ่งครับ ก็เป็น จอร์จฮาวดี้นั่นเองนะครับผมก็อยากลองวัดฝีมือดูว่าฝีมือเขาจะตึงเหมือนในคลิปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อวันนี้คุณใช้เป็นผลอะไรเนี่ย เฮ้ย
ผลมังกือครับผม
เฮ้ยเจ๋งเลยอ่ะโอ้โห เป็นมังกรตะวันตกนะทุกคนส่วนผมก็ใช้เป็นมังกรจีนนะ
ใช่
มางั้นเดี๋ยวเราจะไป พี วี พี กันเลยดีกว่านะทุกคนก่อนที่จะไปเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้แล้วก็ช่องแซคคุงด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของของของเราทั้งสองคนด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำคลิปเลยดีกว่าไป
ใช่ครับ
พี วี พี กันเลยดีกว่านะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมีวิญญาณอะไรโผล่มาไม่รู้ โอเคงั้นเราไปกันเลย วู
Let's go
้
お前はもう死んでいる。何？
วู้เอ้ย เราเราจะมาเริ่ม
เราจะ
P ก่อนที่เราจะเริ่ม พี วี พี เนี่ยก็คือเราจะมาเช็คเซตไอเทมของแต่ละคนก่อนนะก็ นะทุกคนก็เช็คกันได้นะว่า ผมเนี่ยก็วันนี้ก็ใช้เป็นหมัดก้อนนะครับทุกคนแล้วผมก็ใช้เป็นมังกรจีนนะทุกคนแล้วก็เป็น Dragon Trident แล้วก็เป็นกีตาร์บุ๊กนะส่วนเผ่าที่ผมใช้ก็เป็นเผ่ามังกรนะ ส่วนพี่ของพี่แซกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ ไออะไรนะหมัดก๊อตใช่ไหมแล้วก็เป็นมังกรตะวันตกแล้วก็เป็นหอกคาตัวนะแล้วก็เป็นกีตาร์บุ๊กนะ มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มพี
คัดตัว
วี พี กันเลยดีกว่านะทุกคน
Let's go
โอเคกติกานั้นง่ายมากพี่สามสามแต้มก่อนชนะ
โอเคสามแต้มก่อนชนะใช่ไหม
ใช่ใช่มาเริ่มเลยพี่
จัดไปไปรุ่น
สาม สองหนึ่งเอาเลยเฮ้ยชิบหายแล้วไงทุกคน ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ
ไปนะ
มันมาแล้ว คน พี่เขา ระดับ สามสิบ เอ็ม เลยนะทุกคน เฮ้ย ฮึบ นี่ หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน กูโดนแล้วไงทุกคน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหกูจะโดน กูจะตายได้เลยเมื่อกี้นี้
โอ้โหคอมโบนรก
คอมโบนรกชัดๆทุกคน เอ้ย เออเฮ้ยหนีก่อนทุกคนอุ้ย
สวัสดีครับ
เชี่ยกูโดนแล้วไงโอ้โห กูโดนแล้ว
เรียบร้อยหนึ่งวิน
กูโดนแล้ว
อ่อนให้ผมเปล่าอันเนี้ย
โอ้ไม่รู้อะน่าจะอ่อนให้อะ มา
โอ้ยมีอ่อนให้ด้วย
มาต่อไปครับเดี๋ยวผมตาผมเอาจริงมั่งเลยครับทุกคนรอบที่สองครับมาเริ่มสาม สองหนึ่งเริ่มครับ
Let's go
เฮ้ย โอ้โห ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแล้วไงทุกคน
ดีนะผมมีเคนอยู่นะ
อืม เฮ้ย ฮึบ อืม มา ฮึบอืมปล่อยกินปากพระเยซูก่อน
โอ้โหโอ้โห อันนี้โนเกตใช่ไหมโนเกตแปลงร่างใช่ไหม
โนเกตแปลงร่างครับ
โอเคได้ครับ
ฮึบ ฝีมือตึงมือใช้ได้เลยนะ อืมลากไปอัดถั่วดำ
เอ้ย
หือนี่
ไปแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
แตก
ไปไหน
เออว่ะ
<laughs>
ตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ยเมื่อกี้เขาอ่อนให้ผมจริงแหละ
ตึงมากครับตึงมาก มารอบที่สามครับ
อ่าตอนนี้หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะถือว่า
หนึ่งตอนนี้เสมอแล้วครับหนึ่งหนึ่งฮะ มาสาม
ถือว่าเอาเรื่องครับ
เออสองหนึ่งเอาเลยครับมา เฮ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
เอาเรื่องเอาเรื่องพี่แซคเอาเรื่องครับ
ผมต้องรักษาเกตแล้วล่ะ
อืม ฮึบอืมฮึบ อือ ผมแม่นนะครับพี่ ลากไปอัดถั่วดำ
โอ้โห
เฮ้ยอืม
รอบนี้อ๋อเป็นจังซี่นี่เอง
โอ้ ฮึบอืม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย แหม ฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้
โอ้โหย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
บอกเลยว่าผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะพี่ผมไม่ได้เล่นชิปล็อกนะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตึงว่ะ
เฮ้ยอืม ฮึบอืม ฮึบอืม เฮ้ย อืม
โอ้โหตึงจัดเลยวะ
แน่นอนครับ ผมไม่ตึง แต่ผมตึงเปรี้ย เฮ้ย อืม หลบก่อน
อ๋อไม่ได้ชิปล็อกด้วยนะครับ
ผมไม่เล่นนะ ผมไม่เล่นชิปล็อก ผมเล่นแต่ ผมเล่นแต่ชิปล็อก
อุ้ย
แหม ฮึบ เฮ้ย อืม เฮ้ย อ้า
โอ้โหเผ่ามังกรโคตรโกง
ลากไปอัดถั่วดำ โป้ง
โอ้โห
ฮึบ อึ๊บ อ่า ฮึบ อืม
เอ้ย
โป้ง
โหตึงว่าตึงว่าตึงว่า
เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ตายซะ
ลำแสงทะลวงหอย
โอ้โห
นี่ <laughs> สองแต้มแล้วครับโอ้
โอ้ยอมอ่ะ
ชิต
ยอมครับยอมอันนี้ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ
ยอมยอม อืม โอเค มารอบที่สี่แล้วครับทุกคน
เอาเลย
ถ้าผมชนะรอบนี้เนี่ย ผมก็จะชนะ เอ่อ ผมก็จะชนะแบบเทพๆเลยนะทุกคน มา มารอบที่สี่ครับทุกคน มา สาม สอง หนึ่ง เอาเลยครับ เฮ้ย โอ้เชี่ย พี่แซคเขาจะเอาจริงแล้ว เฮ้ย อืม โอ้ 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 เฮ้ย โอ้โห ตึงมือมากเลยครับทุกคน โอ้โหแม่นมาก
โอ้
โคตรแม่น
เฮ้ยโอ้โหไม่นะ
อืม เฮ้ย โอ้ย อืม โอ้ เชี่ย อือ ผมขอคืนมั่งพี่ อือ
โอ้โห
ฮึบ
โดนไปอัดหัวดำแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ นี่ยิงปืนไปก่อนยิงเลเซอร์ไปก่อน อุ้ย อี เอ้า เชี่ยแล้วไงทุกคนโอ้เหี้ยไม่นะ อัดถั่วดำ
<laughs> โอ้
โอ้ไม่นะ เฮ้ย
เอ้ยโดนอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
ผมจะไม่โดนพี่ต้มจนเปื่อย ชิบหายแล้วไงทุกคน อ้าอ้า หืม ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไง
ผม ผมจะบอกเลยพี่ผมแมวเก้าชีวิต
จริงป่ะ
ผมบอก
ลำแสงพิฆาตดวงตา
บอกเลยพี่แมวเก้า
เอ้ย นี่ไง
โอ้โหจีจีครับ
ตีเสมอนะ
มา
เอาแล้วรอบตัดสินแล้ว
รอบ รอบตัดสินแล้วครับว่าใครจะใครจะอยู่ใครจะไปครับ น้องๆ มารอบสุดท้ายครับรอบที่ห้า มาสามสองหนึ่งเริ่มครับ อืม อืมมาดิ อืมเฮ้ย อืม ในเวลาที่ผมต้องเปิดโหมดเอาจริงแล้ว อือ อืมมาดิครับ ก็มาดิครับ อืม เฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยเฮียอะไรแล้ว
ชิบหายแล้ว ฮึบ
โอ้ my god
อือ
โหเล่นยากนะครับทุกคน
เล่นยากมาก
โอ้ย
ดีเอา
นี่ไง
เฮ้ยหลบได้ครับทุกคน
โอ้โห ว่าผมกดอะไรอ่ะโอ้โหจบละ
โอ้
นี่ไง
แม่งเอ้ย
ถอดน้ำลงไปแดก มันต้องมันต้องเล่นอย่างนี้แหละเล่นกับคุณจอร์จฮาวดี้นะ
เฮ้ยโอ้โห กูโดนต้มจนเปื่อยแล้ว เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
หลบได้ไงวะนั่นน่ะ โอ้โห
ได้ ผมผมมี skill ดิจิตอล อืม
นี่ไง โอ้โห
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกูพุ่งมาหาเขาได้ไง เดี๋ยวนะ
โอ้โห เคนหนาครับเคนหนาเคนหนาเคนหนาผมรอด
เคนหนาเกินครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย โดนแน่
โอ้ยรอดว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ ไปนะคุณจอร์จมันจะไปไหนตามดุเลยอย่างนี้ตามดุเลย
ผมโดนแน่ครับผมโดนแน่ อืม
เอ้ย
เฮ้ยอืม
ดีนะผมมีเคน โห
แม่งกูโดนแน่ครับ โดนแน่ เออ
โหเขามีเคนเหมือนกันวะ
เอาไปตะคม
ไปไหนจ๊ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน อืม
เฮ้ย เอาโดนนั่นน่ะนะ
เฮ้ย โอ้โหกูรอดมาจากสงครามได้ไงวะเนี่ย
สงคราม เอ้ย โอ้ไม่นะ สวนได้ปะ
ใจเย็นครับพี่ผมขอรีเลือดก่อน อืมลากไปอัดถั่วดำ
เฮ้ย โอ้โหเหี้ย
อืม ขอสักที เอ้ยขอสักที คิโมจิ โอ้ อ้า โป้ง ลากไปอัดถั่วดำเอ้ยไม่โดนว่ะ โป้ง อืม เอาลงยากเหมือนกันนะเนี่ย
โหเล่นยากจัดว่ะ โอ้ย
อืม
อ้าว โอ้โหเฮีย
สงครามพันวันชัด
โอ้ ย
ๆอือ
ไปแล้ว โอ้
เฮ้ย เกือบโดน เฮ้ย
เฮ้ย เฮีย
แตก
โอ้โห
<laughs> โอ
โอ้ไม่นะ
้ย เป็นเออ
ขอแก้มืออีกรอบได้ไหม
ได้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 เดี๋ยวนะ นะครับนี่คือรอบพิเศษนะครับสำหรับพี่แซกเลยอ่ะพี่ โอ้ยโอ้โห อะไรอุ้ย ว้าวว้าวเลยนะน่ะ
โอ้
นี่ อืม ขอสักที โอ้ย หลบได้ ปิ๊บปิ๊บเอาเดี๋ยว โอ้โห
มัน พอมันเกรียนตรงนี้แหละทุกคนมังกร
<laughs> เฮ้ย
เป็นผมผมก็ท้อ
อ๋อ คนท้อผมไม่ถอย โอ้
อืมตำราหมากก๊อตไม่ใช่หมากก๊อตดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ดับผู้
อืม
เออแลกหมัดแลกหนองไป
อืม
เออ
เฮ้ยชิบหายแล้วไง
อืม
โอ้โห
อืม
อืม โอ้ โอ้ย กูจะตายเอาให้ได้เลย
<chuckles> ไปไหนครับจอร์จฮาวโดมาแล้ว
โอ้โห กูตายแน่
เอ้ย ไม่ตายโอ้โห
เออบอกเลย
โหระยะแคบไปนิดนึงนะครับ
จอร์จริคาโดเอ้ย หลบได้ครับ
เฮ้ย
อืม ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว อ้าอ้าวโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันเลย อ่าฮะ
โอ้โห
บอกเลยคุณว่าว
อ้าว <laughs>
สำหรับก็ พี วี พี ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ พี วี พี ที่แบบว่าตึงมากเลยสำหรับทุก อี พี นะ ผมว่ามันตึงมากเลย ก็คือพี่เขาเนี่ยแบบว่าฝีมือใช้ได้เลยโอ้ยไม่ใช่ว่าใช้ได้มันดีดีอ่ะ คือดีมากเลยทุกคน แล้วแบบว่า รู้คุณรู้สึกไงบ้างครับที่แบบว่าพี่มาแบบว่ามาสู้กับผมเนี่ย
อ๋อก็ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มาร่วมรายการในครั้งนี้ก็ยังไงคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจอร์จฮาวดี้แล้วก็แซคคุงกันด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับผมขอบคุณมากครับทุกคนที่แบบว่ารับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณแซคแบบว่าที่มาทำคลิปด้วยเอ่อที่มาทำคลิปด้วยนะครับ งั้นก็กราบขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชม งั้นผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะไอ้ไก่
บ๊ายบาย